สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียร์ฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ภารกิจส่วนตัวมาทางตอนตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะ มารับมรดก มารับรถเต่าค่ะพี่น้องค่ะ รถเก่ามรดก ตรงนี้ก็คือเป็นทรัพย์สมบัติของปู่นะคะพี่น้องค่ะ ซึ่งเพิ่นจะเคลียร์ออกทุกอย่างแล้วก็จะขายที่ตรงนี้พร้อมบ้าน บ้านสองชั้นค่ะพี่น้องค่ะ หลังนี้แล้วก็จะเคลียร์ของที่มีอยู่เอาออก แล้ววันนี้เองเราก็มาเอารถเต่าค่ะพี่น้องค่ะ รถเก่าแก่รถสะสมของพ่อใหญ่ แล้วสิเอาไป แต่ว่ารถมันเก่าก็เลยต้องการเอาตรงนี้ค่ะ ซื้อใหม่มื้อเช้านี่ราคาแสนกว่า ตัวลากนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เราลงทุนขนาดนั้น เฉพาะตัวลากอย่างเดียวนี่เพิ่งไปรับมาเมื่อเช้า ราคาแสนกว่าบาทของเมืองไทย แล้วตอนนี้ก็จะมารับ แล้วก็รถมันจอดไว้นาน ยังไม่ได้ ก็เลยจะเอาขึ้นรถค่ะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ รอดูว่าเขาจะทำอย่างไร พอไปถึงบ้านเราสิเอาลงแนวใดบาดนี้ค่ะพี่น้อง อันน่ะ อันซื้อเอาเด้อเลขเด้อ รถเก่าพันปี เลข 1 เลข 1 เลข 8 ค่ะพี่น้องค่ะ อะไรที่มันเป็นใหม่ๆของเรานี่มันสิออกหวยเด้พี่น้อง มันสิพารวยเด้ แล้วก็ส่วนไอ้ตัวลากนั่นน่ะนะคะพี่น้อง 66 ค่ะ ซื้อเอาเด้อ อันนี้ป้ายแดง อันตัวลากนี่ป้ายแดง แต่ว่ารถเก่าพันปีนี่ เลข 1 เลข 1 เลข 8 ถ้าเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ว่าเพิ่นสิเอาขึ้นแนวใด ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ช่วงนี้บ่ได้มานั่งเว้า มื้อสองมื้อบ่ได้นั่งเว้าแวะกับพี่น้อง เพราะว่ามาเอาอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มาเอามรดกตกทอดของพ่อใหญ่ ซึ่งบ้านนี้เป็นบ้านเก่าแก่ของแต่ปู่แต่ปู้แต่ปู่แต่ย่า ซึ่งเพิ่นเสียชีวิตแล้วก็เลยจะมาขาย ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อค่ะ ทางเหนือของสวีเดน ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีโกดังข้างในมีข้าวของเยอะแยะมากมาย มันเป็นเหมือนโกดังของเครื่องจักรกลทุกอย่างในหั้นเบิดค่ะพี่น้องขา แล้วก็จะมีข้างหน้านี่ สามารถที่จะทำออฟฟิศทำมาค้าขายได้เหมือนกัน แล้วก็ส่วนบ้าน บ้านสองชั้นก็ทำการรีโนเวทได้ค่ะพี่น้องขา ที่กว้างนะ ด้านหลังเข้าไปอีกที่กว้างค่ะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นยกขึ้น ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิยกแนวใดบาดนี้ อันลงทุนปานใดพ่อใหญ่ลาวก็เอา พ่อใหญ่ลาวมัก รถเต่าค่ะพี่น้องค่ะ มันสิพ้นบ่ล่ะ อันกับอันตัวลากอะนะค่ะพี่น้องค่ะ รถลาก ใจมักหลายแล้วลงทุนขนาดเด้พ่อใหญ่อะ รถเก่าเก๋ากึกกันพันปี ลาวลงทุนซื้ออันตัวลากนี่ล่ะค่ะ เป็นแสนค่ะพี่น้องค่ะ นั่นค่ะ เบิ่งลาวเฮ็ดแนวใดบาดนี้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง แต่ไปถึงบ้านมันบ่มีรถยก มันสิยกลงแนวใดน้อพ่อใหญ่บาดนี้ มันเอียง มันเอียง เพิ่นว่ามันบ่ลงร่อง
Vi kan skjuta fram den om det behövs.
สองสามคันมาขนค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มขนของออก เพราะว่าสิประกาศขายค่ะ ซากเหล็ก แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวสิเนรมิตให้เป็นทำสีใหม่ ซ่อมใหม่
Du kan sätta i spännband först, sen här rullar vi lite bakåt den här. Det rullar lätt överhuvudtaget.
อันนั้นลูกเขยพ่อใหญ่ขับรถอยู่นั่น ลูกเขยพ่อใหญ่เด้อพี่น้อง อ๋อ พอดีเลยตัวค่ะ ความยาวความกว้าง ใส่รถได้พอดี สถานที่ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศสวีเดน บ้านสองชั้น มีบริเวณกว้าง ด้านนอกด้านในไปถึงข้างหลัง แล้วก็ข้างหน้านี่ก็เป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ยมีเหมือนกับว่าทำออฟฟิศ ทำร้านอาหาร หรือทำค้าขายได้นะ โอเคนะคะ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง มารับสมบัติเก่าพ่อใหญ่ <laughs> โอเคนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ